โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Jujutsu kaisen phantom parade อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงไทม์ไลน์ของตัวละครทั้งหมดนะครับ ในเซิร์ฟ Japan นะก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยกันนะครับผมเนาะที่เป็นเซิร์ฟเวอร์น่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ global หรือไม่ก็ S E A นะครับผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่ามีภาษาไทยแน่นอนครับผมจะมาในวันที่ เจ็ด เดือนนี้นะครับก็อีกไม่กี่วันเนาะวันนี้วันที่สี่นะครับน่าจะอีกประมาณ สาม วันนะครับถึงวันที่เจ็ดเนาะอ่าถ้าไม่นับวันนี้ก็อีก สาม วันเปิดนะครับถ้านับวันนี้ด้วยก็เป็น สี่ วันนะครับผมเนาะอ่าก็จะมีตัวละครตัวไหนกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ แต่ผมอาจจะไม่ได้อธิบาย skill นะเพราะว่าเดี๋ยว skill แต่ละตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกทีนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะแล้วบางตัวถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักหน้าตาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะกดให้ดูนะครับผมเนาะโอเค ในตอนเกมเปิดเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับก็จะมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับตัวละครหลักๆที่เราต้องหาเนี่ยก็จะมีในส่วนของวันนี้แหละนะครับเป็นวันแรกเนาะ ก็จะมีอาจารย์โกโจนะครับผมสีฟ้านะครับมีโนบาระนะครับผม สีเหลืองนะครับแล้วก็โจโกะสีฟ้านะครับแต่ว่าโจโกะเนี่ยผม ตอนนั้นที่ผมเล่นเนี่ยผมก็ยังรีหาไม่ได้นะไม่เห็นว่ามันจะได้จากไหนนะครับสำหรับตัวของโจโกะนะครับมันมีเข้ามานะแต่ว่าไม่รู้ว่า หาจากไหนเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็เป็นอิตาโรริยูจิสีเขียวนะครับผมแล้วก็จะเป็นคุณนานามินะครับสีเขียวเมงูมิสีฟ้ามากิสีแดงนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของฮานามินะครับผมอ่าก็จะเป็นตัวนี้นะตัวต้นไม้นะครับสีแดงนะครับผมแล้วก็จะเป็นโทโดสีแดงนะครับอิรุมากิสีเหลืองมีแพนด้าสีเขียวนะครับผม ก็จะเป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ มีประมาณ สิบเอ็ด ตัวนะครับผมให้เราได้จับจองกันนะแต่ว่ามี แปด ตัวเนี่ยที่เราสามารถรีหาได้จากในใบกาชานะครับผมที่เขาแจกมานะครับรีโลไม่จำกัดนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะมีในส่วนของตัวฮานามิกับโจโกะนะครับผมที่เป็นตัวที่หายากสักนิดนึงนะผมไม่รู้ว่าหาจากไหนเหมือนกันนะครับผมเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว เอส อาร์ นะครับที่เก่งๆนะครับก็จะมีในส่วนของคุณนานามินะครับรวมถึงในส่วนของไคโตะนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว อาร์ หรือว่าตัว เอส อาร์ นะครับผมก็สามารถใช้งานได้นะครับรวมถึงในส่วนของยางะสีแดงนะครับตัวนี้ก็คือตัวที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับสามารถไปดู skill ได้นะครับค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมเนาะแต่ว่าตัว เอส อาร์ เนี่ยผมว่าเก่งกว่านะแต่ว่ามันยังไม่เข้ามานะครับผมเนาะโอเคก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะสำหรับตอนเกมเปิดวันแรกนะครับผมเนาะก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ต่อมานะครับผมในวันที่ สามสิบ เดือนเดียวกันเลยครับ สามสิบ เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็จะมีตัวของจุนเปสีเหลืองเข้ามานะครับผมก็มีเข้ามาตัวเดียวนะครับสำหรับปลายเดือนเนาะ แล้วก็ในส่วนของเดือน สิบสอง นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวที่เพื่อนๆเนี่ยน่าจะรอคอยกันแน่นอนครับผมก็จะเป็นในส่วนของยูตะแดงนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับผมผมอ่าน skill ดูแล้วค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีเกโทสีฟ้านะครับ เกโทสีฟ้าอ่ะเป็นตัว น่าจะเป็นตัวสนับสนุนนะครับอ่ะก็จะเป็นเกโทสีฟ้าตัวนี้นะครับผมก็จะเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีตัวของเมงูมินะครับ สีเหลืองอ่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว rank SS เลยนะสำหรับคลาสตัวนี้เนาะอ่าก็สามารถสุ่มหาได้นะครับสำหรับตัวปลายเดือนเนาะยูตะเนี่ยจะมาวันที่ สิบห้า เดือน สิบสอง นะครับ เกโทฟ้ามาวันที่ สิบแปด เดือน สิบสอง นะครับ แล้วก็เมงูมิจะมาปลายเดือนนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบสอง นะครับผมเนาะอ่าก็คำนวณดีๆนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเก็บตัวไหนนะ ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะเก็บยูตะเนาะยูตะแล้วก็ข้ามไปเก็บในส่วนของเมงูมิเลยนะครับ ผมคือผมจะรี ไอ ดี นะครับ ใช้ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรในการที่เราจะรี ไอ ดี วันแรก เอาให้ได้ตัวละครที่คุ้มที่สุดนะครับ ใน แปด ตัวที่ผมได้กล่าวไปน้องก็จะมีโกโจฟ้านะครับ โนบาระเหลือง แล้วก็จะมียูจิเขียว นานิมิเขียว เมงูมิฟ้า มากิแดงนะครับผม แล้วก็โทโดแดง อินุมากิเหลือง แพนด้าเขียวนะครับ พวกนี้เราจะสามารถรีหาได้นะครับผม แล้วก็น่าจะเอาแบบว่าแล้วแต่นะ ผมจะเอาอาจารย์โกโจกับโนบาระนะครับผม แล้วก็จะเป็นยูจิเขียวนะครับ สามตัวนี้ผมจะรีแบบ เอาให้ดีที่สุดอะนะครับผม รวมถึงหาการ์ดด้วยนะครับผมเนาะ แล้วก็จะข้ามจุนเปครับ ข้ามจุนเปมาสุ่มยูตาแดง แล้วก็จะเก็บเมงูมิเหลืองนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะจบในส่วนของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับผมนะครับ ก็จะมี วันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่งครับผม ก็จะเป็นในส่วนของยูจิแดงครับผม อ่ะ ยูจิแดงจะเป็นตัวไหน เรามาดูกันนะครับ ยูจิแดง เออ จะเป็นตัวนี้นะ เออ ยูจิแดงนะครับ ที่ผมจะหาก็คือยูจิเขียวเนาะในตอนแรกนะครับ ยูจิแดงเป็นตัวนี้ครับ ก็จะมาในวันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะข้ามไปในส่วนของเดือนสองนะครับ เดือนสองจะมีอยู่สองตัวครับผม จะเป็นวันที่ ยี่สิบ เดือนสองทั้งคู่เลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ครับผมที่ใช้เลือดนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ น้องขี่ไม้กวาดครับผม อ่า ก็จะมาทั้งหมดสองตัวนะ ชื่อคามุกับโมโมนะครับผม อ่า ก็จะมาสองตัวนี้นะ ส่วนตัวผมมองว่าให้เก็บตัวน้องขี่ไม้กวาดนะ ก็ยังพอมีเวลาให้เราได้เก็บเพชรฟาร์มเพชรอยู่เนาะ สำหรับตอนที่เราสุ่มเมงูมิเหลืองไปแล้วนะ ถ้าใครไม่สุ่มเมงูมิก็ ไม่เป็นไรครับผม เราสามารถมาเก็บน้องขี่ไม้กวาดเลยได้นะ นะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะห่างกันหลายเดือนเนาะ ยูจิแดงเนี่ยไม่แนะนำนะ แนะนำก็คือเก็บเมงูมิเหลืองเสร็จแล้วก็ข้ามยูจิแดงมาเดือนหนึ่งใช่ไหมพองั้นก็มาเก็บในส่วนของโมโมตัวสีฟ้านะครับน้องขี่ไม้กวาดเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเดือนหน้าเลยครับก็จะเป็นเดือนสามนะครับวันที่ยี่สิบสองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว ultimate ตัวนี้นะครับเมชะมารุเออผมก็ไม่ค่อยรู้ชื่อตัวนี้นะเมจะมารุเหรอ แต่ผมจำได้ว่ามันชื่อเมกะมารุป่ะเออ มันเป็นร่าง ultimate นะครับผมตัวนี้นะก็ เป็นตัวที่จะมาในวันที่ยี่สิบสองเดือนสามนะครับ ต่อมาครับเดือนสี่ครับผมเดือนสี่นี่ไฮไลท์เลยครับมีทั้งหมดสี่ตัวครับผมมามาเริ่มที่วันที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นโทโดสีฟ้านะครับ โทโดสีฟ้าอืมเป็นตัวที่เรียกได้ว่า ไม่ต้องเก็บครับผมเป็นตัวแท้งที่แบบติด tier ก็คือ rank C นะครับโอ้โหแบบตัวต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากครับผมแล้วก็วันที่สิบสองนะครับวันที่สิบสองเดือนสี่ก็จะเป็นในส่วนของตัว มาฮิโตะครับอ่าตัวนี้ผมก็ชื่นชอบเหมือนกันเป็นตัวมาฮิโตะสีเขียวนะครับผมแล้วก็จะมีรุ่นพี่แพนด้าสีแดงนะแล้วก็คุณนานามินะครับสีเหลืองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็โทโดฟ้ามาวันที่หนึ่งนะครับมาฮิโตะมาวันที่สิบสองนะครับแล้วก็สิบเก้าเป็น รุ่นพี่แพนด้าสีแดงนะครับแล้วก็วันที่สามสิบเนี่ยจะเป็นในส่วนของคุณนานามิสีเหลืองนะครับ ต่อมานะครับเดือนที่ห้านะครับ เดือนที่ห้าวันที่ยี่สิบเอ็ดครับผมก็จะเป็นอาจารย์โกโจนะครับ ตัวสีเหลืองนะครับผมแล้วก็จะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดเดือนห้าเหมือนกันครับผมก็จะเป็นในส่วนของเกโทสีเขียวครับผมก็จะเป็นตัว ร่างตอนหนุ่มนะครับอ่าตอนนี้นะครับนี่เลยก็ ติด tier SS ทั้งสองตัวนะครับแต่ว่าอาจารย์โกโจเนี่ยจะไม่สามารถลงทีมด้วยกันได้นะครับระหว่างตัวสีฟ้ากับตัวสีเหลืองนะก็ต้องเปลี่ยนตัวในการที่จะเล่นนะครับผมเนาะโอเค ต่อมามาวันที่ สามนะครับเดือนหกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ โทจินะครับสีแดงนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เก่งมากๆครับผมเราอาจจะข้ามในส่วนของเดือนห้าก็ได้นะถ้าเราไม่มีตัวแบบเพชรนะครับเออนะครับหรือว่าใครจะแบบว่าเฮ้ย สุ่มเกโทนะครับแล้วก็จะมาเอาโทจิเนี่ยคือผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะห่างกันนิดเดียวเองนะ วันที่สามสิบเอ็ดเดือนห้านะครับจะเป็นโทเกโทเขียวนะครับผมแล้วก็ วันที่สามเดือนหกอ่ะห่างกันไม่กี่วันเองครับประมาณสามวันเนี่ยเนาะเออก็จะมีโทจิแดงมาเห็นปะเราก็ต้องเลือกนะว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนนะครับ แล้วก็ ปลายเดือนครับผมวันที่ยี่สิบแปดเดือนหกนะครับก็จะมีตัวของมิวะนะครับสีฟ้านี่เลยก็จะเป็นตัว สายแท้งนะครับ เอส เอส เหมือนกันโอ้โหเรียกได้ว่า เจ็บหนักแน่นอนครับผมถ้าใครเกลือ <laughs> นะครับก็มีแต่ตัวดีๆเนาะสำหรับเดือนห้าแล้วก็เดือนหกนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์โกโจเกโทโทจิหรือว่ามิวะนะครับโอ้โหชื่อแบบ <laughs> คล้ายๆกันหมดเลยเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับโอเค มาดูต่อนะครับผมในเดือนที่เจ็ดนะ เดือนเจ็ดนะครับมีสามตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็คือตัวของ เอ่อซากินะครับ ก็จะเป็นตัวสนับสนุน ไม่ใช่ตัวสนับสนุนตัวตัวแท้งนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะอ้าวเป็นแท้ง เอส เอส เหมือนกันครับผมแล้วก็มา มาห่างกันแป๊บเดียวนะครับ วันที่ยี่สิบแปดกับวันที่สิบหกโอ้โห เออเป็นตัวแบบที่ต้องเก็บเหมือนกันนะ ถ้าใครแบบว่าขาดตัวตัวหนึ่งไปเนี่ยก็ไม่รู้นะ ก็อาจจะได้นะ ก็อาจจะใช้ตัวแทนกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของวันที่สามสิบครับผม จะมีในส่วนของตัว support ที่เรียกได้ว่าเก่งมากๆครับผม ก็จะเป็นในส่วนของ ตัว ยางะนะครับ สีเหลืองนะ แล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของตัวของปู่กีตาร์นะครับเออปู่กีตาร์นะครับผมก็จะมาพร้อมกันเลยนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับ ก็ควรที่จะเก็บทั้งสองตัวนะ สุ่มให้มันได้นะครับผมเนาะ คือเซตเนี้ยก็คือวันที่สามสิบเดือนเจ็ดเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่า มันเป็น support ที่ดีนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับตัวของยางะสีเหลืองแล้วก็ ปู่กีตาร์นะครับผมสีเขียวนะครับ สามารถใช้งานได้ดีเนาะควรที่จะ แบ่งไว้สุ่มด้วยนะครับสำหรับตัวแท้งเนี่ยถามว่าสำคัญไหม เออผมมองว่ามันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ <laughs> ใช้ตัวอื่นก็ได้ครับเป็นตัวแท้งอะเนาะ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วแต่ว่า ตอนนั้นเพื่อนๆมีเพชรอยู่เท่าไหร่เนาะโอเค มาเดือนแปดครับผมก็จะเป็นในส่วนของคุณนานามิเหลืองนะครับ แล้วก็ เป็นในส่วนของมากิสีเขียวนะครับ คุณนานามิเนี่ยมาวันที่ยี่สิบแล้วก็มากิเนี่ยมาวันที่สามสิบนะครับ เดือนแปดเนาะเดือนเก้านะครับ วันที่ยี่สิบเนี่ยจะเป็นไมสีแดงนะครับ แล้วก็วันที่สามสิบเนี่ยจะเป็นอินุมากิสีฟ้านะครับ ปิดท้ายด้วยเดือนที่สิบนะครับ ผมก็จะเป็นโนบาระสีเขียวนะครับ อ่าโนบาระสีเขียวเนาะแล้วก็จะ เป็นในส่วนของตัวเมงูมิสีเขียวนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้เลยนะ tier list คร่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะก็จะมีอาจารย์โกโจสีเหลืองสีเขียวนะครับ มียูตาสีแดงโกโจสีฟ้านะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโทจิใช่ไหมสีแดงครับ สายสนับสนุนนะครับ ก็จะเป็นรุ่นพี่ขี่ไม้กวาดนะครับ มียางะนะครับ มีในส่วนของ ตัวเกโทนะครับ แล้วก็จะมีเมงูมินะครับ สีเหลืองนะ แล้วก็จะมีสายแท้งก็จะมีตัวของซากิกับในส่วนของมิวะนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะสำหรับตัวละครที่เราสามารถใช้งานได้ยาวๆ เพื่อนๆก็วางแผนกันดีๆนะครับ สรุปสุดท้ายเลยนะครับผมสำหรับ คนที่แบบว่าเฮ้ยดูมาแล้วงงนะครับทำไมมันข้ามไปข้ามมานะครับ ในแต่ละเดือนนะครับ ทีนี้เรามาฟังสรุปกันดีกว่านะครับ ตอนเกมเปิดนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสาม นะครับสำหรับเซิร์ฟ Japan นะครับ มีตัวละครนะครับสำหรับ เอส เอส อาร์ ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวที่เราสามารถหาได้นะครับ ผมก็จะมี โกโจสีฟ้านะครับ โนบาระสีเหลืองนะครับ ยูจิสีเขียว นานามิสีเขียว เมงุมิสีฟ้านะครับ แล้วก็มากิสีแดง โทโดสีแดงนะครับ อินุมากิสีเหลืองนะครับ แพนด้าสีเขียวนะครับ อ่าประมาณ เก้า ตัวนี้นะครับ สามารถรีหาได้นะครับ จากการที่เราใช้ใบรีในการที่เขาแจกมานะครับ จะมีอยู่ก็คือโจโกะสีฟ้าแล้วก็ตัวของฮานามิสีแดงที่เราไม่รู้นะครับว่าหาจากไหนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว เอส อาร์ ที่สามารถใช้งานได้นะครับ จะมีตัว เอส อาร์ ยางะแดงนะครับ คุณนานามิแดงแล้วก็ ไคโตะนะครับผมตัว อาร์ แล้วก็ตัว เอส อาร์ สามารถใช้งานได้เหมือนกันเลยนะครับ ในวันที่ สามสิบ เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็จะมีจุนเปสีเหลืองเข้ามานะครับ แล้วก็มาต่อกันที่เดือน สิบสอง ครับผม วันที่ สิบห้า เดือน สิบสอง นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ จะมียูตะแดงนะครับ มีเกโทฟ้านะครับ แล้วก็จะมีเมงูมิสีเหลืองนะครับ ก็จะมาติดต่อกันเลยนะ วันที่ สิบห้า สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบแปด นะครับผมเนาะสำหรับ ในเดือนนี้นะครับ ต่อมานะครับ เริ่มต้นปีใหม่ครับผม วันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่งนะครับ จะเป็นในส่วนของยูจิแดงนะครับ แล้วก็จะไปเดือนหน้าเลยครับ เดือนหน้านะครับ วันที่ ยี่สิบ เดือนสอง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม จะมีคาโมะสีฟ้านะครับ แล้วก็มีโมโมสีฟ้านะครับ ต่อมานะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จะมีอันติเมตนะครับ เมกะมารุเนาะ อ่า ถ้าผมอ่านชื่อผิดไงขออภัยด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นวันที่ หนึ่ง เดือนสี่ สองพันยี่สิบสี่ ครับผม จะมีโทโรฟ้านะครับ แล้วก็วันที่ สิบสอง เดือนสี่ เหมือนกันครับผม มีมาฮิโตะนะครับ แล้วก็วันที่ สิบเก้า นะครับผม วันเดือนสี่นะครับ มีแพนด้านะครับ แล้วก็วันที่ สามสิบ นะครับ มีคุณนานามิเข้ามานะครับผมเนาะ มาต่อกันที่เดือนห้านะครับ เดือนห้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย มีโกโจสีเหลืองนะครับ แล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ย มีเกโทสีเขียวนะครับ ในเดือนที่หกนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันที่สาม มีโชจิแดง วันที่ ยี่สิบแปด มีมิวะฟ้านะครับ มาต่อที่เดือนเจ็ดนะครับผม ในวันที่ สิบหก นะครับ มีซากิสีเขียวนะครับ แล้วก็วันที่ สามสิบ เนี่ยจะมี เป็นในส่วนของตัว ยางะสีเหลืองนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของปู่กีต้านะครับ โยชิ โนบุนะครับ เป็นร่าง เอส อาร์ นะครับ แต่ว่าเก่งมากๆเลย เราควรที่จะหามาใช้นะครับ ในเดือนแปดนะครับ วันที่ ยี่สิบ จะมีคุณนานามิสีเหลืองนะครับ แล้วก็วันที่ สามสิบ เนี่ยจะมีคุณมากิสีเขียวนะครับ มาต่อกันที่เดือนเก้า สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมมีไมสีแดงนะครับ แล้วก็วันที่ สามสิบ เนี่ยจะมีอินุมากิสีฟ้านะครับ มาต่อกันที่เดือนสุดท้ายนะครับ เป็นเดือนที่สิบเนาะ อ่า เดือนสิบนะครับ จะมีในส่วนของตัวโนบาระสีเขียวมาวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผม แล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิบ เนี่ยจะมีเมงูมิสีเขียวเข้ามานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไทม์ไลน์ตัวละครคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมเนาะ โอเค ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้นะ ตัวไหนเก่งไม่เก่ง tier เนี่ยตรงหรือเปล่านะครับ สำหรับ tier list นี้ก็คือ อัปเดตล่าสุดก็คือปัจจุบันนะครับผมก็คือมีตัวของเมงูมิสีเขียวเข้ามาแล้วนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะผมไม่ได้เป็นคนจัดเองนะอันนี้ก็เอามาจากเว็บไซต์แฟนดอมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเนาะโอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมได้นะครับผมเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ